ตอนนี้มาถึงหน้าตู้นะครับบริเวณที่รับพาเข้ามาแล้วก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วมีน้องๆดูแลอยู่เป็นานายทะเบียนจดบันทึกอยู่นะครับตอนนี้รายการที่เข้าประกวดยังมีเวลาเหลือเยอะนะครับยังไงเข้ามาส่งกันเยอะๆนะครับ วันนี้จะพิเศษนะครับเอ่อจะมีโต๊ะเก้าและโต๊ะสิบนะครับวันนี้ตามลบุรีครับรรมการกิตติมาสัยอีกคนหนึ่งนะครับเอ่อแนะนำตัวหน่อยครับพร้อมกับหน้าเฟซนะครับก็ชื่อสวัสดีครับผมชื่อตามนะครับตามลบุรีนะครับหน้าเฟซก็อ่าชื่อตามลบุรีนะครับ ภ <ผม S 1> าษาไทยหรือภาษาอังกฤษ,กฤษเป็นภาษาอังกฤษนะครับตามลพบุรีมีกินนะครับลพบุรีนะครับก็เป็นใครที่จะเข้ามาศึกษาหรือว่ามีข้อข้องใจในวัตถุมงคลเรามาศึกษาร่วมกันได้อบถามเป็นมีตําแหน่งในคณะบริหารชมรม้วยใช่ไหมมีตําแหน่งในคณะบริหารชมรมเป็นเลขานุการชมรมนะครับก็พี่ๆเพื่อนๆน้องๆก็ถ้าไม่แน่ใจ วัตถุมงคนของหลวงพ่อเพียนรุ่นไหนก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาครับผมครับขอบคุณครับ <Okay. S 1> ครับสวัสดีครับไปดูคนรับพระนุ่นครับตอนนี้เรา,าเรามาอยู่ที่หน้าโต๊ะรับพระนะครับโต๊ะ9และโต๊ะ10 พระหลวงพ่อเพียนวัดเกินกระถินจังหวัดลบบุรียอดนิยมชุดที่1และชุดที่2นะครับซึ่งตอนนี้เราเจอกรรมการอีกหนึ่งท่านนะครับคือพีโจเนาะจ้าขนใช่ป่ะ้ยัดอะใช่ีแปะะใช่สของของหของใครนาหนายอ่ะ

จดบันทึกอยู่นะครับตอนนี้รายการที่เข้าประกวดยังมีเวลาเหลือเยอะนะครับยังไงเข้ามาส่งกันเยอะๆนะครับวันนี้จะพิเศษนะครับเออจะมีโต๊ะ9และโต๊ะสิบนะครับ